มื้อนี้ก็ช่องไอ้บ่าวรถไถนะครับ อีสานใต้นะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ เอา M8808 ครับ ซื้อมาได้เกือบเดือนแล้วครับ กำลังเอามาทดลองงานแรกนะครับผม เพราะว่าเอาไอ้ 57 นะครับ มานะครับ มาหา 57 มาลองมันก่อนนะครับ เพราะว่าทันเข้ามือนะครับ นี่ก็เป็นฮอยแมคโครนะครับ ที่เพิ่นลอกนะครับ นี่ครับ มันก็เก็บงานแล้วนะครับผม เฮ็ดวังบ่ดนนะครับ เพราะว่าผมไถตัวพุ่นแล้วก็ลงมานี่ แล้วก็สิเหลือนี่นะครับ น้อยๆ เหลือสูงๆครับ ไล่หม่องเขียวๆนะครับ ไล่ลงมาครับ ไล่ลงมานะครับ ขนาดสิหนาหนึ่ง หนาหนึ่ง หนาหนึ่งลงมานะครับ ตัวพุ่นก็ดันใส่บวกกัน นี่ก็ดันลงมาพี้นะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับ คล่องนะครับ คล่อง คล่อง จับเทื่อแรกก็ได้ครับนี่ จับเทื่อแรกเลย ผมบอกเลยว่าคล่องครับ มันมือเลยครับ สูงท่วมหัวผมอะ มันมือครับ บอกเลยว่ามันมือ คล่องอีหลีครับ ผมบ่เคยได้จับรถใหญ่เนาะครับเนาะ จับแต่ 70 จับรถไถฟอร์ดนะครับ 6600 70 แล้วก็ 55 แล้วก็ 57 นะครับ แล้วก็มา 88 นะครับ นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ใช้การได้เลยนะครับผม ผ่าน ผ่านนะครับ รถผมไล่ดินเกียร์ 2 เลยครับ เกรดเกียร์ 2 เลยครับ เกรดเกียร์ 2 ไล่เกียร์ 2 เลยครับ สบายสบายเลยครับผม สวยครับ สวยงาม โอเคครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม มาคนเดียวนะครับ บ่มีคนถ่ายให้นะครับผม สวัสดีครับ